สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกใน YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา มา ถ่ายทอดสด ใน YouTube กันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนเป็นไลฟ์สดสตรีมมิ่งใน YouTube บ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็น พันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับที่เราย้ายโซนนะครับเพื่อมาวางจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกของเรา นะครับ ที่สนใจนะครับณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีแปลงนี้ก็จะมีรุ่น150รุ่น200บาทนะครับ150 200อยู่ประมาณนี้เนาะ แบบนี้นะ รุ่นนั้น200นะครับ200 100อันนี้150เพื่อนสมาชิกเข้ามากันเยอะใน YouTube นะครับ ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายครั้ง ที่ ผมไลฟ์ใน YouTube นะครับก็กับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับกับเราครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูบรรยากาศนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ สนใจอยากจะปลูก ต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวผม record วันนะ วันที่4เดือน8ครับ นะครับปี65นะครับบ่าย 2:18 นาที ไปซื้อมาจากไหนนะครับเราเป็นผู้จำหน่ายครับ ถามว่าซื้อไหมไม่ได้ซื้อครับผลิตเองครับแต่ของที่ขึ้นมาเนี่ยเราย้ายมาจากโซนตรงนู้นแล้วก็มาเข้าแปลงนี้เพราะว่าแปลงนี้เราขายเลี่ยมละนะครับก็เลย เอามาเรียงนะครับก็คือขายหมดเป็นล็อตหนึ่งเลยครับเราจะมีแปลงที่เป็นแปลงเลี้ยงโดยเฉพาะ แล้วก็เทหินใหม่ ทำให้มันโล่งแล้วก็ไม้ที่เราเลี้ยงชุดเนี้ย มาวางแปลงนี้นะครับ เป็นการขยายไม้เพิ่มเติมนะครับ ที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับเป็น ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สาขา2นะครับ หมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกใน YouTube หน่อยอันนี้เราอยู่ใน YouTube นะ
ครับสวัสดีครับผมหมูครับ กำลังคัด ไม้มา คัดไอ้แปลงที่3ลงแปลงที่2คัด
ขยายมา
ขยายมา
ขยายไม้
ว่าแปลงที่3เป็นแปลง
แปลงเลี้ยง
แปลงเลี้ยง ทีนี้เราก็ไปคัด เอาที่สวยมาเอาโตๆมา
นี่ครับสวยจริงๆนะสมบูรณ์ ตั้งกลางเลยนะครับใบ เอามาเรียงเพิ่มนะครับ ก็ใครสนใจอ๋อตรงนี้เป็นจุดขาย ถ้าเราจะเปิดตรงนู้นด้วยเนี่ยมันจะต้องเอาคนไปไว้นู้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนู้นเราก็จะทำเป็นจุดเลี้ยงนะครับจุดเลี้ยง ก็จะขนมาเนี่ยขนมา
ตอนนี้ แค่300 เมตรเองครับ
300 เมตรใช่ห่างกัน300 เมตร จริงๆแปลงนู้นแปลงที่ย้ายมาเนี่ยหลายคนถามว่าขายเปิดขายเมื่อไหร่นะ แต่
เนี่ยขายแล้วแต่
เปิดขายแล้วแต่เอา
ขายที่นี่
มาขนมาขายที่นี่เพราะว่าแปลงนู้นเราไม่ได้ให้ใครเข้านะครับเป็นแปลงเลี้ยงโดยเฉพาะ พี่ซื้อมาทำไมออกด่างขาวไม่เขียว ด่างขาวไม่เขียวใบซีดๆเหรออย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างเงี้ยมันใบ
ปุ๋ยแล้วหิวปุ๋ยแล้ว
อย่างนั้นในหิวปุ๋ยแล้วอย่างนี้เปล่า
เพราะว่าได้รอบใส่วันที่1ไง
อันนี้หิวปุ๋ยแล้วครับ
หิวปุ๋ย ต้องลองดูว่าเป็นอาการอะไรนะ หิวปุ๋ยหรือเปล่า
หิวปุ๋ย
แต่ถ้าอย่างของ
เพราะว่าได้รอบมันวันที่1แต่เราอะย้ายจากเรือนที่เราพักไม้เลี้ยงไม้มาเรือนที่ขาย
อ่าฮะ
มันยังไม่เสร็จเราก็เลยยังไม่ใส่น่าจะเริ่มใส่ในวันพรุ่งนี้
แล้วอย่างหนึ่งมันใส่ยากด้วยดูคุณดูท้องฟ้านู่น
ใช่ฝนมาฝนตกเยอะใส่ไม่ได้อากาศปิดเยอะใส่ไม่ได้
เห็นไหม คือถ้าอากาศแบบนี้ งดนะครับงดใส่ปุ๋ย ใส่ไปก็ไม่ทันนะแดดไม่พอ
ใบเสียด้วย
ใช่เดี๋ยวใบเสียนะครับ ช่วงนี้หลายคนจะใบช้ำ
เขาเหลืองซีด แต่คุณภาพเขาก็ยังโอเค
แสงจัดแสงจัด
ใช่
แสงจัดสมบูรณ์
ใช่เขาเหลืองซีดแต่เขาก็รัดดี
รัดดี
ฉันพร้อมใส่ปุ๋ยวันที่1ละเลย
ก็เดี๋ยวมาแล้วจะใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันแบบนี้นะกับเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะไลฟ์ YouTube มากขึ้นนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะไลฟ์ในช่องทาง YouTube มากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูอันนี้ เป็นลูกค้าเราเจ้าหนึ่งที่ขายปุ๋ย นะครับ ไม้เข่งเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิก YouTube ดูนิดนึง ชุดนี้เป็นทุเรียนเข่งแต่ต้องบอกว่ามีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ชุดนี้เจ้าของเป็นถ้าผมพูด แบรนด์ยี่ห้อปุ๋ยนี่หลายท่านรู้จัก ปุ๋ยตาอินซีอ่ะ ปุ๋ยตาอินซีอ่ะ633อ่ะนะครับ ถ้าใครเล่นปุ๋ยอินทรีย์เคมีตาอินซี ตาอินซีเนาะเนี่ยเขามาซื้อต้นกับเรานะครับเอาไปปลูกนะครับ เขาก็ใช้ไม้ใหญ่เนาะผมบอกแล้วนะคนที่ เล่นไม้ใหญ่คือเล่นไม้ใหญ่นะครับคนเล่นไม้เล็กก็เล่นไม้เล็กคนเล่นไม้กลางคือเล่นไม้กลางนะครับ ส่วนอันนี้เล่นไม้ใหญ่นะครับชุดนี้ขายหมดแล้วนะครับ เขายกไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยชุดนี้คือเขายกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมายกเพิ่มครับ เอาทยอยไปนะครับอันนี้เจ้าของ ปุ๋ย ตา NC 633ซื้อไปนะครับเจ้าของเขาซื้อไป คนแบบนี้นะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพื่อนใน YouTube มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ Facebook นะไลฟ์ YouTube บ้าง นะ เป็นไงบ้าง ฮะ เดี๋ยวเขาเรียงชิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีคนเรียงนะครับ เรียงตั้งแถวตั้งแถวไว้อย่างนี้นะครับ สวยนะครับสวยนะครับสมบูรณ์นะครับใบเนี่ยคลอโรฟิลเยอะมากนะครับใบหนา ใบหนานะครับจับเนี่ย หนาอึบเลยนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานของเรา ตรงนี้ครับเรียงไม้กันอยู่ นี่ครับน้องหมูก็เรียงไม้อยู่นะครับ
มาเรื่อยๆนะ
ลุงหมูเรียงไม้อยู่ครับลุงหมูกับป้าตุ้ยนะครับ เหมือนมัน เฉียงเฉียงหน่อยไหมเนี่ย
ใช่ใช่ทีมงานทำ
เฉียงมาหน่อยนะ
เออ
เหมือนเอียงแบบเอียงมาเงี้ย <laughs> เอียงมางี้หน่อย
เอ อเป็นในฟันเที่ยวเลย
ครับผม
ว่องเลย สายตาสุดยอด
สุดยอด
ตามคนงานอย่างเงี้ย
สายตาทีมงานสุดยอด
สุดยอด อ่ะดู นี่ครับดูเรียงนะครับแล้วก็จะเรียง ให้สวยนะครับเรียงเพื่อเลี้ยงนะครับเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับมาได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็150 บาท150 บาท รุ่นนี้200นะครับรุ่นนี้200อันนี้นกหยิบนะครับใครอยากได้รุ่นนี้นกหยิบเข่ง จัดได้เลยสวยๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับลองมาดูมาสอบถามกันได้นะครับเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ จังหวัด จันทบุรีครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่นะครับสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แข็งแรง เดี๋ยวเลี้ยงเสร็จก็จะอัดปุ๋ยเลยต้นแข็งปักเลยนะต้นแข็งปักเลยนะเห็นไหม สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ภาพวันที่1น่าจะเป็นวันที่5พรุ่งนี้ พอไปฝนไม่เข้าทีนี้ใส่ละ
ไม่เหลือนะผมว่าดูพยากรณ์แล้วมีอยู่นะ
แต่นี่ยังเปิดให้
เปิดหน่อยนึง
ตกเปิดเนี้ยใส่ได้แต่ถ้าอากาศปิดเลยไม่ได้
ปิดเลยไม่ได้ใช่ ลุงหมูว่าไงบ้างครับ
ครับ ไม้กำลังขาดปุ๋ยครับแต่ปลูกกระรัดดีมากครับมาตรงนี้เพราะเราเลี้ยงแสงจัดอยู่แล้ว
เลี้ยงแสงจัดอยู่แล้วนะครับ
ใบจะไม่เขียวเหมือนเขาแล้วครับใบหนาตับเลยนั่น
ใบหนาเลยลองจับดู
ใบหนาต้นแข็ง
เขียวจะเขียวเขาไม่
ใบหนาต้นแข็งนะครับนี่ใบหนาอึบเลย
ไม้7 เดือนย่างเข้าเดือนที่8
อันนี้ย่างเข้าเดือนที่8นะ
ใช่
ดู สมบูรณ์จริงอะสมบูรณ์จริงนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกที่เป็น ชาว ทุเรียนนะครับหลายคนที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนกันอยู่แล้วเห็นแบบนี้นี่กรี๊ดเลยนะ เห็นแบบนี้นี่กรี๊ดเลยนะนี่มันไม้แบบ เรียกว่าสู้
แน่นนะเอาไว้เวลาลุงเข้ามาถึงนี่ลุงจะได้ยินใส่ เรา
สวยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจมาได้เลยมี150 บาทอย่างนี้นะ150เนาะ
150
อันนี้150 บาท
ครับซื้อเป็นร้อยก็ไม่ถึงครับ
ซื้อเป็นร้อยก็
ลดได้ตามส่วนคุยกันได้ครับ
คุยกันได้ คุยกันได้ ถ้าซื้อเยอะคุยกันได้แต่ผมบอกราคาตั้งต้นไว้ก่อน
ราคาขายปลีก
ขายปลีกไว้ก่อนเราราคาขายปลีกไว้ก่อนที่150 บาทแต่ถ้าซื้อเยอะ คุยกันได้
ลดไปตามส่วนครับซื้อยิ่งเยอะยิ่งได้ลดมาก
อ๋อซื้อยิ่งแยะได้ลดมาก
ใช่ครับยิ่ง
ถ้าเหมาหมดนี่เลยครับ
โอ้หมายหมอนี่ก็ยิ่งลดสุดๆเลย
เหมาหมดนี่ก็ยิ่งลดอีกนะ เผื่อใครอยากจะเหมาทั้งแปลง นะ แต่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะผมพูดนี่ไม่ใช่ไม่มีนะมีบ่อยด้วย มีบ่อยด้วยนะครับเพราะว่า
มีก็มาเรื่อย
เพื่อนที่เป็นสมาชิก พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เอาไปขายกันเยอะเดี๋ยวนะ
อันนี้ไม้คัดไซส์แล้วครับอันนี้คัดแล้วนะ
ไม้คัดไซส์ใช่ไหม
คัดเกรดแล้ว
เดี๋ยวนะมีคนถามว่าทำไมไม่ตอบเดี๋ยวผมไม่เห็นข้อความเลยเนี่ยผมเห็นแค่ข้อความเด้งๆเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวนะ ดูตรงไหนอะ เราจะแสดงข้อความทั้งหมด โอเค ขอดูก่อนนะผมเพิ่งไลฟ์ Facebook ไปเอ้ย YouTube ไปครั้งแรกเนี่ย ทำไมไม่ตอบ ทำไมไม่ตอบ ตอบเรื่องอะไรเอ่ย ตอบเรื่องอะไรเอ่ย มองไม่เห็นข้อความเลยเราไม่เห็นข้อความเลยนะครับท็อปแชทกดเลย เรื่องไหนอะเรื่องใบขาวเหรอใส่ปุ๋ยแล้วใบขาวเหรอน็อกปุ๋ยหรือเปล่า
นอกครับถ้าใบขาวน็อกปุ๋ยครับ
คือถ้าเขียวดีๆแล้วใบขาวใบสนเนี่ยใบด่างเนี่ย
ใบขาวใบขาวใบลายครับน็อกปุ๋ยครับ
น็อกปุ๋ยใส่ปุ๋ยเกิน
ใส่ปุ๋ยมากเกินไป
หรือว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ปุ๋ยเกินคือ หนึ่งอาจดินคุณอาจจะเค็มอยู่แล้วสองคือ มันอาจจะมาตั้งแต่ตั้งต้น นะครับ
นี่อาจจะมาจากแปลงเขาเลย
มาจากแปลง
เขาใส่ปุ๋ยเกินมาตั้งแต่แปลงคุณไปซื้อมาเลย
ครับผม แต่ถ้าคุณบอกว่าเขียวอยู่ดีๆแล้วคุณต้องดูว่าคุณใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะน่าจะพูดไปแล้วนะเมื่อกี้นะ <laughs>
ปุ๋ยมันมีสองประเด็นสามประเด็น
มีหลายประเด็น
มีขอบใบไม้
ขอบใบไม้
มีใบเล็กสน
ใบเล็กสน
มีใบลายขาว
ใบลายขาว
คืออาการน็อกปุ๋ยแล้วแต่ว่าจะในลักษณะ
อาการน็อกปุ๋ย ใช่นะครับแล้วแบบเจอแบบไหนนะ ถ้าคิดว่าอยากจะซ่อม ซื้อได้เลยครับมาได้เลย
มาตรงนี้เที่ยวแล้ว
เขียนมานี่แล้วเที่ยวหนึ่ง นะครับ
ไม่ไหวละ ก้าวไม่ไหวละ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดู ตรงนี้นะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกใน YouTube นะครับเพื่อ
ขายไม่
ใครที่สนใจก็
ขาดดอกมัน
มาได้เลยตรงนี้เป็นดงหมอนทองเลยนะครับอันนี้เป็นดงหมอนทองเลยผม ตรงนี้ไม่รู้สักกี่หมื่นต้นนะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของเราเท่านั้นเองนะครับที่เราผลิตให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจซื้อปลีกหรือสนใจเกษตรกรรายใหญ่ทุกท่านนะครับ รวมถึงที่เป็นผู้ค้าปลีกของเราหลายๆท่านที่มาซื้อไปขายนะครับ ก็ลองดูนะครับเห็นอย่างเงี้ยบางเจ้าลูกค้าผมหลายท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ เหมากันเป็นล็อกๆนะเหมากันเป็นล็อกๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปขายที่ไหนบ้างนะเพราะเวลาซื้อเราก็จะให้โปรไฟล์เขานะครับเราจะไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนซื้อที่ไหนอะไรครับเพราะว่าเขาซื้อไปขายต่อมีรถตู้มา
รถตู้คันนี้ที่ไปหาเรา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่ไหมขอดูก่อน
โอ้นี่เที่ยวเลยเนี่ยเที่ยวเลย
ไม่ใช่มั้ง ของผมมีรถตู้มาอีกคันหนึ่งนะ
ตรงไหน นี่
อ่ะมาเลยเข็นมาเลย
ต้นลงคัดออกนะ
อ๋อ เราลองดูครับว่าเป็นที่ดินหรือเปล่าแนะนำว่า ปลูกไปรดน้ำอย่างเดียวรอใบใหม่อันนี้ผมตอบไหนนะลูกค้าชื่ออะไรนะ ลูกค้าชื่อ คุณกัญญารัตน์ ปลูกไปรดน้ำอย่างเดียวครับรอใบชุดใหม่เนี่ยหมดเวลาเราปลูกลงดินเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ยมันเริ่มแทงเงี้ยนะครับเริ่มใส่ แต่ถ้ามันใบอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องใส่นะครับมัน เขาเรียกรากยังไม่เดิน เริ่มอุ่มๆมันก็เริ่มใส่ปุ๋ยละถอยนะครับ ลูกค้ารถตู้มาอีกแล้ว เดี๋ยวนี้หมดนี่เราไปขนอยู่ไหมเนี่ย พักก่อนอ่ะใช่เหรอ เฮ้ยฝนจะตกจะปล่อยปุ๋ยได้ไง
ไม่ค่ะเดี๋ยวผมวันนี้ก็จะเรียง
อ๋อเรียงก่อน
ค่ะเรียงเข้าที่แล้วก็ที่นี้ก็เลย
อ่ะฮะ
แล้วก็จะเรียง
อ๋อเดี๋ยวมีตรงนู้นอีกที่เราถมหินไว้ได้ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ดู ตรงนี้นะโอ้เข้ามากันเรื่อยๆเนาะ เข้ามากันเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะต้อง ไลฟ์ YouTube ด้วยเนี่ยปกติเนี่ยผมจะไลฟ์อยู่ทาง Facebook นะครับเพื่อนสมาชิกทาง YouTube ก็จะไลฟ์ทาง Facebook เดี๋ยววันนี้เราลองมาไลฟ์ทาง YouTube กันบ้างนะครับ ก็อาจจะติดๆนิดนึงนะไม่ค่อยชินกับการไลฟ์ทาง YouTube เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจระบบเขานิดนึงแต่ก็ให้ชมบรรยากาศการทำงานของเรานะครับในวันนี้นะครับวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ มีลูกค้ามาซื้อขอเดินดูนิดนึง เอาไปยกหน่อยปลูกที่ไหนครับพี่ ผมไลฟ์สดอยู่ บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย สวัสดีเพื่อนในวิดีโอไลฟ์ผมหน่อย
อ๋อครับผม
ไปปลูกที่ไหนเอ่ยพี่
ที่เขาวงครับ
โอ้ยใกล้ๆ
ครับ
ใกล้ๆรู้จักที่นี่นานยังครับ
นานแล้วมาซื้อแล้วก็มาซื้อ มันนี่มาซื้อเพิ่มครับ ครับ
ซื้อเพิ่มเนี่ยเป็นไงบ้างครับไปปลูกก่อนหน้านี้
ดีดีครับ
ดีนะ
โตดีครับ
โตดีนะ
ครับรอดหมดทุกต้น
รอดหมดทุกต้นต้องพังสแลนไหม
ครับ
ไม่ต้อง
ผมไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใช่ไหมโอ้ดูทรงสีก็รู้แล้วว่าไม้มันสู้แดดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พี่ปลูกเยอะอยู่แล้วป่ะครับ
เยอะครับ
ปลูกไปกี่ร้อยไร่แล้วพี่
ตอนนี้50ต้นแล้วครับ
50 ต้นแล้วนะได้เลยครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ <laughs> ครับผม
นี่เพื่อนสมาชิกดูกันอยู่ <laughs> ขอบคุณมากครับผม นะนี่ลูกค้าเรานะครับ ปลูกดีก็ปลูกเพิ่มนะครับปลูกดีก็ปลูกเพิ่มนะครับ โอเคใครสนใจลองดูได้นะครับตรงนี้แหละ ตรงนี้ที่ผมมาพามานี่คือสาขา2นะครับจริงๆเรามีสำนักงานใหญ่กับสาขา2นะครับ ตรงนี้สาขา2กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์สดนี้นะ เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะไลฟ์ทางนี้เยอะขึ้นนะครับผมจะไลฟ์ทางนี้เยอะขึ้นนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกของเราได้ดูกัน นะครับ Facebook ด้วยแล้วก็ต่อไปจะมาไลฟ์ทางนี้ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์สดนี้นะครับ สวยๆแหละสวยๆแหละนะครับแล้วพบกันครั้งหน้าครับลุงหมูขอยกนิ้วหน่อย โอเคสวัสดีครับ